เจิมตัวใหม่ค่ะอย่าปล่อยลูกค่ะ ปล่อยลูกโดรนออกไปก่อนนะคะ อันนี้เป็นโหมดบันเทิงนะคะ เพราะว่าเล่นโหมดปกติกับลงแรงไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ได้เล่นค่ะ <laughs> ไม่เคยได้เล่นเลย เลยต้องมาเล่นโหมดบันเทิง ปล่อยลูกก่อน อีกฝั่งไหนก็เล่นเหมือนกันนะคะ สู้นะคะ สู้ ดูสิลูกใครมันจะปลอมกว่ากัน อ๋อปลาดาบเหรอคะมันมีซิลอ่ะ
ลายศัตรูทั้งหมด
เคลียร์ลูกก่อน เคลียร์ก่อน
กำจัดอุปสรรค
ปล่อยโดนไปก่อน โดนเธอโดนฉัน โดนกันมันสะใจ อยู่ไหน
เลนมังกรของเรา
อ๋อโดนดาบอีหอย อุ้ยมาดาบแมลงจังเลยอย่าดาบอีซิวอะ แค่ต้นเกม
มีเพียงราชวงศ์ของฉัน
ตรงนี้มีอะไรกันคะ ตรงนี้มีอะไรกัน นี่ปล่อยลูกใส่ ลูกตีมันลูกตี ลูกฉันรอด ลูกฉันสวย ตีกันตีตีตีปล่อยลูกมาตีป้อมก่อน ลูกออกมา ตีป้อม ตีป้อมมัน จิก จิกลูกจิก จิกเยอะๆ จิกเป็นไก่ เร็วจิกเป็นไก่ก่อน อู้ได้ป้อมอย่างเร็วค่ะ นาทีกว่าได้ป้อมแล้ว
ไป
มีอะไรอยู่นั้นป่ะ
เปิดใช้งานแล้ว
แน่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 ปล่อยลูกตัวปลอมฉันปลอมหรือมันปลอมเดี๋ยวเราจะรู้กันนะคะ
เรียกกองใหญ่รบมาเดี๋ยวนี้
อะไรตรงนั้นเนี่ย
คำสั่ง
ปล่อยลูกอะไรอยู่ทางซ้าย อะไรอยู่ทางซ้าย
ทั้งหมด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฉันคือปีศาจ
นะคะ เดี๋ยวปล่อยลูกไปจิกป้อมก่อนเอาลูกไปจิกป้อมมัน ไม่ต้องกลัว เพราะแม่กลัวมาก ว้าย ว้าย อีสิว อีห่า อีหอยตกใจหมด ไปไหนวะ ไปไหนแล้ว
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้
อู้ยเจ็บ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  ดีนะ ไปกันป้อมล่างก่อนนะคะ
สำหรับฉัน
อีแจ๊มันมาตีป้อม อีสกัดมันสู้ไม่ได้
เริ่มการวางกำลัง
โลกกันป้อมให้แม่หน่อย เวียนนี่ ขอลูกไปจิกมันก่อน ช่วยสกัดก่อนนะคะไอ้อีนี่รีอาจะมาขโมยของฉัน
สงครามจะ
ไปไหนแล้วอีแจ๊ไปไหนแล้ว
ฉันสั่งให้มันจบ
อีแจ๊ อยู่นี่เหรออีแจ๊นี่แหละโลกไปจิกค่ะแหมกดสกัดฉันไม่หยุดเลยป้อมฉันแตกเลยแป๊บหนึ่งแล้วรอเลี้ยวไปทำอะไรตรงนู้น อ๋อมีอาญาขี่หัวอยู่ มาเดี๋ยวฉันดูแลป้อมนี้ให้ค่ะอีสกัดกูไม่ไหวแล้วค่ะช่วยมันก่อนเดี๋ยวฉันเอาป้อมนี้ให้จ้าฉันตีป้อมเร็วจ้า แจ๊อัพมาลูกมาลูกแม่มาช่วยแม่ตีป้อมหน่อยเร็ว ดูคลิปเยอะจังไม่หมดสักที อ๋อฉันจะรีบไปแล้วเดี๋ยวฉันไม่มีซีนเขาดันกันไปถึงตรงโน้นแล้วเดี๋ยวฉันไม่มีซีน เอาลูกตีป้อมให้แม่หน่อย ไปแล้วค่ะฝากลูกทำงาน
ฉันเหรอ
อุ้ยอุ้ยมีคนมาขี่หัว ฉันไม่ใช่ทาสเธอนะ
ทำลายศัตรูทั้งหมดไปกำจัด
เคลียร์ก่อนเคลียร์
เริ่มการวางกำลัง
โอ้ ยมากันเต็มเลย ulti กันค่ะปึ้ง stun ค่ะ
ฉันมอบให้คนไร้
อย่าเข้ามานะคะ กลัวนะคะ
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
ไปไหนดี แป๊บนึงนะคะ เดินแคทวอล์กก่อน โอ้ตรงนี้อะไรอะตรงนี้อะไรอะ อะไรอะเอาอีแจ๊ะเหรอแหมมัวแต่เดินอ้อมอยู่
Your team has destroyed a tower.
ลูกแม่ตีป้อม ลูกแม่ตีป้อมลูกแม่ตีป้อม ปล่อยลูกก่อนลูกมาตีป้อมลูกตีป้อมเร็ว ลูกตีป้อมลูกตีป้อมลูกช่วยแม่หน่อยช่วยแม่หน่อยแจ๊ะอาแจ๊ะหอยคิดหมดคิดหมดว้ายไปดีกว่าไปดีกว่า หนึ่งนะคะ
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
เอาลูกไปตีป้อมอ้าวแป๊บหนึ่ง ลูกไปตีป้อมไปเลยลูก ว้ายว้าวเจ็บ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 อู้เจ็บเจ็บอู้ จะคิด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 ไปแล้วค่ะไปก่อนเดี๋ยวคิด ตรงนี้เขาตีนะ รอเรียกเต้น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 ไปค่ะเต้นไปค่ะเต้นรำเต้นรำโชว์หมอลำให้มันดูโชว์หมอลำให้มันดู
ค่าของ
โชว์หมอลำแหมหนีเข้าบ้านได้ว่ะ
สมบัติพอ
ไปแล้วค่ะอีสกัดอีสกัดตรงนั้นนะถอยมานะ มันจะเข้าไปทำหาแล้วก็ถอยกันหมดแล้วเอาจะก็ตายล่ะนั่นว่าแล้วอีหอยตะบี้ตะบันจะเข้าไปเขาถอยกันหมดแล้วเลือดก็น้อย
สงครามจะจบก็ต่อเมื่อฉันสั่งให้มัน
ไปช่วยตัวนั้นก่อนนะคะใครมันมีปัญหากันคะ อีนี่อะไรเนี่ยว้ายอีหอยแรงตัวอะไรเนี่ยว้ายอย่ามาโยกกับฉันออกไปเลยฉัน <laughs> รีอาดนะคะรีอาดแหมตกใจหมดเลย
และฉันคือปีศาจ
เร็ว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 เดี๋ยวโดนมาลัด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แตะแตะแตะ แตะ
Your tower
เดินแบบคุณคะเธอว่ายายเจ้นี่กับยายอุ่มใครเดินแบบสวยกว่ากัน
ทั้งหมดให้ฉัน
หรือมีนางงามสองคนแล้วนะคะตอนนี้ นะคะมีคนมาแข่งชิงเวกับยายอุ่มนะคะอ้าว อีบ้า ฉันก็ยิงได้ค่ะ เอายิงไม่โดนโง่เลยกระเทย จะคีบก่อนค่ะ
ไม่จำเป็นต้องต่อ
ไปโดนเล่นๆ เออยิงกันใหญ่ ปุ้งอุ้ยมันจะตายแล้ววะ ไปอยากได้เล่นบนแล้ววะเล่นบนเนี่ยหรือป้อมเดียวเหลือไว้ทำไม
เธอยังไม่มีคุณสมบัติพอ
โอ้ย เคลียร์ก่อนนะครับเคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์ก่อนนะครับ
An ally has been defeated.
อะไรอะ อะไรอะ ยิงกันค่ะลำแสงปุ้ง อย่าป้อมมัน เอาไปลูกไปตีป้อมโอ้โหทำไมมันแรงจังเลยอีบ้านั่นน่ะ อ้าว หย่อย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 โอ้เสียวเสียวว่ะเสียวเสียวมากเลยตอนนี้เสียวมากค่ะ เสียวมากค่ะ ว้าว โอ้ยเยอะแล้วเกินนี่แห่ไปแล้วกลับบ้านแล้วกูไม่อยู่แล้วค่ะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ขอบคุณค่ะที่เติมเลือดให้ ขอตัวนี้ได้ไหม ต้องกลับบ้านไหมคิดว่าไม่ต้องกลับแล้วล่ะยิงก่อนยิง หาที่เล็งก่อนนะคะ ไม่รู้จะเล็งอุ้ยคอยเสียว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 
ไปกำจัดอุปสรรค
อ้าว โอ๊ย
การวางกำลัง
ไม่ได้ยิงเลยโดนยิงตลอดเลยหอยหลอดไม่เอาแล้วกลับบ้านแล้วเติมเลือดกันอยู่ครึ่งหลอดเนี่ยเดี๋ยวก็โดนอีกอ้าว อะไรกันนักกันหนาคะจะได้กลับมาวะเนี่ย
เวลามี
ยิงก่อนค่ะอู้ตรงนั้นตรงนั้นยิงช่วยไม่มีปล่อยแสงมาช่วยกันค่ะ
ไม่จำเป็นต้องสอน
อ้าวแล้วเดินเลื้อยมาทำไมแล้วฉันจะยิงโดนไหมเนี่ย นั่นไม่โดนอีรอตายแน่อีรออีรอตายแน่อีรอตายแน่ไหวไหมโอ้ได้มาหนึ่ง เอาสิเอาสิ เอาสิ
นั่นเพราะความสามารถของเธอไม่พอต่างหาก
ดูด้วยใครเล่นดูด้วยใครเล่น ฉันใช้อีก ID หนึ่งเข้ามาเล่นค่ะฉันเล่น2 ID <laughs> เดินแบบก่อนนะคะเดินแบบ เดินแบบ
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
เดินแบบก่อนเดินแบบถือร่มแคมเปญ The Face 1ไปเห็นป่ะเห็นป่ะป่ะแคมเปญ The Face 1ทีมลูกเกดค่ะถือร่มค่ะ
คำสั่ง
โอ้ยโอ้ย
ความ
อีดอกนี่มาอีกแล้วนะคะมึง
เดียว
อีห่าอีนี่ไม่เป็นอะไรกับฉันมากความชอบมาลวงฉันนะฮะอีหมิงเนี่ย
ไร
มันสับเหมือนคงโกรธนะที่เมื่อกี้มันจะลวงฉันแต่มันลวงไม่ได้
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมด
นะคะ จะเอาป้อมนี้ให้ได้ค่ะไม่ยอมค่ะฉันจะเอาป้อมบนภารกิจฉันจะเอาป้อมบน เจาะเกาะมาเลยค่ะ
เรียกกอง
ปล่อยแสงอันนี้ไม่ใช่แสงนี่ว่ะมันเปลี่ยนแล้วว่ามันกลายเป็น flicker แล้วว่าหอยหลอด
ทำลายศัตรูทั้งหมด
ปล่อยลูกก่อนค่ะอู้อะไรมันยัวเยะเต็มพื้นไปหมดเลย
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
อะไรตรงข้างล่างอะอะไรอะอ๋ออีแจ๊อีแจ๊อีแจ๊สตันอีแจ๊ก่อนจ้า ตีแจ๊ทำแน่แข็งตัว ลูกฉันไปตีมันลูกฉันไปตีมันลูกฉันไปตีมัน ไปละ ลูกรถลูกรถ
เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
ลูกฉันมันรถ อย่าป้อมนี้นี่ปล่อยลูกตีเลยปล่อยลูกตีเลยต้องได้แล้วป้อมนี้ต้องได้แล้วต้องได้แล้วบอกเลยต้องได้แล้วเออแหม่สักทีหอยรอด อ่ะจบเลยแค่นั้นแหละ นะครับผม ตัวใหม่นะครับ ดูสกอร์สิ 7.7แต่ฉันไม่ตายนะคะเออลดปะล่ะ เพราะว่าฉันเดินแบบ The Face Season 1 ทีมลูกเกด